ไก่เบอร์เลยตัวหนึงอ่ะ สมราคาไก่ตัวละหมื่นอยู่ดอก
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกพี่ผมนะครับลุงสันพาแซ่บแซ่บอีหลี
ไม่ลุงสันพากินไก่แพงนี่พี่น้อง ไก่ตัวละหมื่นพี่น้อง ไก่ เสียตี้ กินไก่งูพี่น้อง อบตไปลักไก่งูเข้ามาพี่น้อง
ไอ้เงือกเงือกอยู่หมด
โอ้กินไก่งูอบตสิลาบอบต
ฮะ
ลาบบ่
เดี๋ยวแต่ลาบก็ลาบต้มก็ต้ม
เอาให้มันแน่นอนได้สิบอกเมนูที่มันถึง
บ่ ว่าจังได๋ซั่นถาม เชฟสบา ลาบบ่
อ้าว
ลาบก็ลาบ
สมัยแกบอกว่าลาบ กินไก่ตัวละหมื่นพี่น้อง
เดี๋ยวสิคั่วให้ดอกอบตคั่วให้ได้บ่ใช่ปัญหา ของแท้อยู่แล้วพี่น้อง
แซ่บ นี่พี่น้องเมื่อเผาพี่น้องนี่ เมื่อทางเมื่อเผาพี่น้อง เมื่อเผาบ้านเผาเมืองนี่พี่น้อง เผาไก่ สบายแก้วเมื่อเผาเผาไก่ตัวละหมื่นพี่น้อง โอ้ยตายหาเลยไก่ตัวละหมื่น เอาขานเผาหลุดออก
มันจ่วย
ไก่ไปแล้วกินเขาเขาเจ้าเนาะ อุ้ยพี่น้องเดียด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  ตาดไม่เดียด โอ้พี่น้องล้วนเลยพี่น้องบัดนี้ เซฟไอ้สบายแก้วว่า สิลาบพุ่นว่า เบื้องหน้าตาเลยพี่น้องเบื้องหน้าตาเซฟเลยพี่น้อง หน้าหวานปากแดงพี่น้องหน้าเซฟเฮา อันนี้น้องมวยมือสังหารนี่พี่น้อง
มือหั่นครับ
มือหันมือหัน มือหัน เบื้องหน้าตาเลยพี่น้องเซฟไก่ <laughs> เซฟไก่ลาบไก่พี่น้อง มือหันมือหัน เสียตีไก่ตัวละแสนบ่มาไก่เลยมีพี่น้อง
ไก่ตาย
เอาบ่ตัวเล็กไปลักไก่ตัวละหมื่นเพิ่นมาพี่น้อง พาพี่พาน้องกินลาบไก่พี่น้องมานี่แซ่บๆร่วมกันเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลุงสันสิพาลาบไก่พี่น้องเขาคั่วเองพี่น้องเป็นเสียบเองพี่น้อง ไก่บ้านพี่น้อง ไก่บ้าน ก่อนอื่นพี่น้องใส่หยังก่อนวะ อ้าวใส่ผงนัวก่อนพี่น้อง แป้งนัว บ่ใส่บ่แซ่บโอ้ยมันสมเกลือแล้วมันนี่
ผมเกลือ
โอ้ยตายหายเข้มตายหายได้บ่นะ พริกป่นพี่น้อง เห็นไหม ไอ้ ปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดกกาอึ่งพี่น้อง
กะอึง
กาอึ่งเผา
นะครับนะครับแนวกี่เขาเสื้อครับผมขาเสื้อ
เฮ้ย โอ้
ขาเสื้อขาเสื้อ
จะเสียบไปยังไงงูรถบนนอกมาเนี่ย ไอ้พี่น้อง กักไรน้ำปลากันเสียบัดเนี่ย น้ำปลาเนี่ย
ปลาอบตเลย
นี่พี่น้อง ใส่น้ำปลาหน่อยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวพี่น้อง น้ำมะนาวบีบไปเลยพี่น้องนี่ คนให้เข้ากันก่อนนะพี่น้องเด้อไม่ต้อง จะเอาผักหอมใส่พี่น้องไม่ต้องบ่ไอ้เสียรสพี่น้อง เขาคั่วเรื่องปะพี่น้อง จะสิได้พี่น้องพ่อคั่วไหมพี่น้อง มันสิบ่แซ่บน้ำไอ้แป้งนัวใส่เกลือนี่แหละพี่น้องเอ้ย ชิมก่อนพี่น้องแซ่บบ่ โอ้ยพี่น้อง
มามือนี้บ่ย่านผีดอกเด้อบ่อยากเจออยากขอมาโหลดเด้อ
ผ่านผ่านผ่านเนาะ แซ่บไปเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปได้ไก่อึ้ง อันนี้แสดงพี่น้องแสดงแน่เนี่ย บู๊พี่น้องหอมมันได้บ่มัน เฮ้ยเจ้าผมพี่น้อง งานสร้างพี่น้องงานสร้างแซ่บ ป้าพี่น้องคุยลืมตับพี่น้องเนี่ย ไอ้ลืมตับอืม
ว่าเป็นตะแซ่บใส่ลูกพี่
แซ่บ แซ่บเนาะไม่ต้องห่วง
ฮะ มาอบตชิมจะไหวฮะ
มาบ่ บ่แซ่บไปหาหมอ
เบิ่ง สุดยอดพี่น้องผมไปยังวันแน่นอนอีหลี คักคักคัก
สวัสดีครับลุงสันต์พาแซ่บ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องพาพี่พาน้องมากินลาบไก่พี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ครบมาความตากันหลายคนเลยพี่น้องเบิ้งพี่น้อง
เอากินกิน
ทีมงานลุงสันต์พาแซ่บพี่น้องบัวใส่หัวพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วหิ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 ว
เอาเลยพี่น้อง
โอ้ยได้สิบมาแล้ว
เจ็บเจ้ามากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวที่ตรงนี้มารยาทดีเลย
สายตรวจสายตรวจ
แซ่บพี่น้อง
ไปตรวจครับผม เจ็บน้ำกัน
เงียบ
ยอด
กูจะได้แน่ให้เล่น
ไอ้ยัง
จม
มาเสียพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ผมนี่แหละแต่ว่าลาบไก่พี่อ้วนนี่เนาะ จำเจียวนี่ นี่แหละพี่น้อง แต่เต้นน้ำไม่อยู่น้ำพญาอ้วนนี่ ปีที่หาเนี่ยพวกก็ได้กินฝีมือเล่านี่แหละครับแซ่บครับสุดยอดแห้ง
อ้วนเรื่องบางส่วนงาน ลาบไก่บ้านนี่พี่น้องเนี่ย
ไก่ตัวละหมื่นเด้อไม่ธรรมดาเด้อ
แมน
ไปโซนห่อนเย็นก่อน
ไก่ตัวละหมื่นพี่น้อง
ตายเดี๋ยวของไก่เพิ่นแน่ครับ ผมไม่นั่งให้แล้วบ่นั่นเดี๋ยวของไก่เพิ่น
แซ่บครับแซ่บ
แสน
เดี๋ยวพี่ไก่ตัวแท้แต่ว่าตัวนี้ตัวหือมันหมื่นเดียว แซ่บ แซ่บมือ แต่เอาไปที่ยุคเดียวนี่แกเหยียดที่สูจนตายน่ะ
แซ่บดีว่ะ เบื่อบ้างของเขาเลยแบบพี่น้องเอ้ย บ่อยากว่างของเขาเลยบางเนี่ยนี่ สุดยอด เจ้า ห่อนห่อนไร โอ้ย ใจมันบอกนะของนี้ เสียบครับ
เอาไปมากกระสูบเสียบ
จะไปตายหน่อยเลย
เจ็บแล้วจนเจ็บแล้วจนบวมเสียง
ยังหัวที่ล่ะ
พูดออกกลางว่องอยู่เลย เหมือนพูดฝรั่งได้ พูดกัน
ไอไอ
ตักไม่ไอคนนี้อ้อย
ดีดีดีได้ดีได้
เชื่อที่ว่าใกล้จะของ
เจ้าหนาหัวไปอ้วน
แมน แมนครับเที่ยวหน้าเอาง่วงไปอ้วนเที่ยวหน้า
อยู่ข้าห้องได้เนาะ
อืม ตัวท้อง จะบัด
เอาไปซอยเนาะซอยล้วนจูจังหน่อยเนาะเที่ยวหน้าเนาะ
มอนพอดีครับ
ผมแล้ว
เลย
ถามไปเลยสบาย
ฮะ
มาถามเจ้ามา เขาเจออยู่หาสิบบาทสุดปัน
ใช่ครับ
เขาได้ซ้ำหน่อยดิ
บางสมแห้งลูก
ไปอ้วนลำไก่เสียไปดี
สมสมแซ่บหรอวะ
สมสมแซ่บ
อืม
สุดยอดนั่นแหละ
ฝากอยู่จะบอกบอกบ้านมูตัว
บ่ ลูกพี่อยู่ว่าท่านบ่
แม่
ยันสันลูกพี่ โจโจ
บอกแล้วบ้านมู
เสียครับ
นี่พระเอกนี่
ขออนุญาตนะครับ
พระเอกทิกต็อก
อาจารย์ตีคนนี้
พระเอกทิกต็อก
ไอ้ครับมาแล้วครับ
อาจารย์ตีกันไหนเสียตีกันเกตัวแสนได้จ้ะ
อาจารย์ใหญ่ดิ
เนี่ย
แม่
อลิซาเบธผู้ใดเนี่ยมันก็อยู่ในแจวครับ
อันนี้อันนี้คือตีนบอกเลย
อาจริง
ยอด ไม่แพ้กล้ากิน
กินอาหารเชฟเนี่ย
กินอร่อยก็บอกขายครับตอนนี้
กากี้ไก่
เนียนคากิ
โอ้ยหาย
ยำว่าจะอื่น
เป็น
เสี่ยง
เน้นแต่พอยังอ้วน
ไอ้ เยอะ สุดยอดเลย ไอ้บอกเสียบได้ หลับไก่เบอร์ได้ตัวนึงอ่ะ
สมราคาไก่ตัวละหมื่นอยู่หรอก
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกพี่ผมนะครับลุงสันพาแซ่บแซ่บยี่
เพื่อทำหมอมาเลยหมอแตกเนาะ
เมาเหรอพี่ว่าหมอ
ว่าว่า
คุณเจ้า
เสียงมันเสียง
ไอ้น้อยอาจารย์ตีรถสดเอาดิ
โอ้เจ้าก็แถบเลย
เนี่ย
บ่เข้า
ลุงวงไงบ่
บ่ว่ามันอยู่เจ้าอยู่ดีวะ
แซ่บครับ
พิจารณาอะไร
ไปหมดเถอะ กินอะไรมึงโซ่ดุ เอาเบิร์ด เอาเบิร์ดบ่ไอ้
เอาเบิร์ด
จงไม่ตีในตีเศร้าเล่นเขาก็เริ่มบัน
เหลือหลายไอ้เหลือหลาย
จงไม่แล้วเนี่ย โอ้ยตายมา
พอแล้วพ่อแม่
อลิซาเบธผู้ใดเนี่ยมันก็อยู่ในแจวครับ
อันนี้อันนี้คือตีนบอกเลย
ยอด ไม่แพ้กล้ากิน
กินอาหารเชฟเนี่ย
กินอร่อยก็บอกขายครับตอนนี้
กากี้ไก่
เนียนคากิ
โอ้ยหาย
ยำว่าจะอื่น
เป็น
เสี่ยง
เน้นแต่พอยังอ้วน
ไอ้ เยอะ สุดยอดเลย ไอ้บอกเสียบได้ หลับไก่เบอร์ได้ตัวนึงอ่ะ
สมราคาไก่ตัวละหมื่นอยู่หรอก
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกพี่ผมนะครับลุงสันพาแซ่บแซ่บยี่
เพื่อทำหมอไปเลยหมอแตกเนาะ
เมาเหรอพี่ว่าหมอนี่
ว่าว่าเนี่ย
อืมอุ่นเจ้า
เสียงมันเสียงเนาะ ไอ้น้อยอาจารย์ตีรถสดเอาดิ
โอ้ยเจ้ากระแทบเลย
เนี่ย บ่เฮ้ย
ลุงบวงไงบ่
บ่ตอนไปกินเพื่อแก้วอีหลีวะ
แซ่บคัก
พิจารณาหมดเลย
ไปหมดเติม กินอะไรนี่ยังสู้ดุ เอาเบิด เอาเบิดบ่ไอ้
เอาเบิร์ดว่ะ
ยืนจกไม่ตีในตีแล้วเศร้าเล่นเขาก็เลิกบันนี่
บุญบุญบุญ เหลือหลายไอ้เหลือหลาย
จกไม่แล้วเนี่ย โอ้ยตายห่า
พอแล้วพ่อ